สวัสดีครับมาครับวันนี้เรามาที่ตลาดน้ำวัดศาลเจ้านะครับ
ตรงเนี้ยน่าจะที่ไหว้
ไปไหว้อากงก่อนไป
เออไปก่อนดีกว่าน่าจะคนไม่ค่อยเยอะเช้า
นะครับ นี่เขาปิดเขาปิดเขาปิด เซียนแปะยกมือไหว้ รามิสลัม
เดี๋ยวนี้ก็แล้วของจริงคือเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ก็ไม่เคยเห็น
เนี่ยชีต้า
ลามิสลามิลามิสลามิ
อย่าบอกแล้วเดี๋ยวระวังโดนติดลิขสิทธิ์
ลามิสลาเลยนะชีต้าเอามือปัดกล้องนิดนึงปัดซ้ายขวา
ไปไปไปไม่
ปัดทางนี้หน่อยปัดทางนี้หน่อย ปัดทางนี้หน่อย
เลยค่ะ
ปัดหน่อยสิเร็วเร็วเร็ว
เออ คือว่าไม่อยากปล่อยเลยอะเพราะปล่อยมันก็โดนจับขึ้นมาอยู่
ไม่เขาต้อง เขาจะปล่อยปลาไหลแบบว่าให้ชีวิตอะไรราบรื่น
อ๋ออุ้ย
แบบว่ามันไม่ตายกันก่อนเหรอ
อาหารมันเหมือนวิตามินเลยนะเม็ดมันใหญ่กว่าทุกที่นะ
เหรอ
อ๋อ
ดูออกด้วยเหรอ
อ่าฮะ อ๋อนี่ศาลเจ้าพ่อ
ศาลเจ้าคุมเผ่ากง
นี่ก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราเดินทะลุกลับไปจะเป็นตลาดมา เขาก็คงมีเท่านี้นะมีเท่านี้เดี๋ยวไหว้เนี่ยศาลเจ้าจีนหน่อย
อ๋อประตูปิด
ไม่เป็นไรนี่ประตูนั้นเปิด เดี๋ยวเราเดินอ้อมทางนี้
ใช่
กดแล้วเห็น
ก้อยพูดเฮียเข้ากล้อง อุ้ยมันตกลงมาตรงไหน ตกอยู่ตรงไหน จะให้นก ขี้อะไรขี้แตก นี่แล้วก็เดินออกมาเดินออกมา เดินออกมา มาแล้วนี่มาแล้ว รู้ไหมถ้าโปรยเยอะกว่านี้นะนกไวมาก ถ้าขอสักกำมือหนึ่งนะนกมาเป็น10อันนี้เป็นเย็นตาโฟคุณทองสุกนะฮะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ตับละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
ไม่หรอกถ้ามากินคนเดียวอ่ะก็
อันนี้คือ
ซาวน้ำ ก็ถ้าไปทำอ่ะไม่คุ้มคนเดียวอ่ะ
อืมใช่ เอาเป็นเราอยาก
ซาวน้ำนี่หากินยากอ่ะ
ยาก ไม่ค่อยมีคนขายแล้วก็
ก็ไม่ค่อยมีคนกินด้วย
เห็น เออใช่
ไม่รู้มาซื้อกันได้ยังไง
งั้นก็ทำอะไรอยู่ก็เหรอไปเดินดูของไหม
เออไปเลยก็ได้แต่พี่
เดี๋ยวขอเก็บน้ำแป๊บนึง
อยู่บ้านดีไหมดี ออกมาเป็นไง
ดีกว่า
โอ้ดีกว่าบ้าบอ